สวัสดีนะครับ เล่ามวยให้ฟังในคลิปนี้นะครับ กับผม Hossalonso ครับ จะมาพูดถึงข่าวคราวของนักชกคิกบ็อกซิ่งหนึ่งคนครับ นั่นก็คือมารัตกริกอเรียนครับ ที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทางบางกอกโพสต์นะครับ และรวมถึงในประเด็นนี้เนี่ยผมก็ได้ไปถามมารัตโดยตรงเลยครับ ในศึก ONE ลุมพินีนัดใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาครับในไฟท์ที่ตัวเขาเนี่ยเอาชนะเซฮิดี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าตัวทาง มารัตเนี่ยพูดอะไรบ้างครับว่านักชกคนต่อไปที่เขาอยากจะเจอเนี่ยอยากเจอเมื่อไหร่แต่มีข้อแม้ด้วยนะครับ สำหรับทางมารัตนะครับไฟต์ล่าสุดก็กลับมาเอาชนะได้ครับหลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยไปแพ้ต่อซุปเปอร์บอนครับในเดือนเมษายนปี 2024 นะครับและพอ ช่วงสิ้นปีเนี่ยก็ได้ขึ้นชกกับทางอับเดลาลีเซฮิดีแล้วก็เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 2 นะครับและสิ่งที่มารัตได้ให้สัมภาษณ์ไว้ครับในวันนั้นแหละครับวันที่ตัวเขาชนะ นั่นก็คือการอยากเจอกับซุปเปอร์บอน training camp อีกรอบครับทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเกิดที่ประเทศจีนครับวันนั้นเนี่ยทางมารัตเอาชนะน็อกทางซุปเปอร์บอนไปได้นะครับขณะเดียวกัน ไฟต์ที่ 2 มาแข่งที่ประเทศไทยครับเมื่อมีนาคมปี 2022 ตอนนั้นเนี่ยซุปเปอร์บอนก็เป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ONE ด้วยนะครับและสู้กันดุเดือดทั้ง 5 ยกก่อนที่ซุปเปอร์บอนเนี่ยจะได้เป็นฝ่ายการชูมือแล้วก็ป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งได้สำเร็จนะครับ พอมาไฟต์ที่ 3 ตอนนั้นเนี่ยแชมป์โลกกลายเป็นของชิงกิสอาราซอฟไปแล้วนะครับแต่ชิงกิสเนี่ยไม่สามารถจะเดินทางมาป้องกันแชมป์ได้หรือว่าตัวเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะขึ้นชกเนี่ย เลยทำให้ไฟท์ที่ 3 ระหว่างซุปเปอร์บอนกับมารัตเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งนะครับและ สู้กันแบบสนุกครับวันนั้นเนี่ยผมมองว่ามารัตสู้ซุปเปอร์บอนได้ดีเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วซุปเปอร์บอนเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ ทั้งนี้ในการเจอกัน หนที่ 4 ที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่คนที่อยากเจอนั่นก็คือมารัต ตอนแรกผมเจอมารัตเข้าไปขอถ่ายรูป แล้วก็ถามกับมารัตว่า how possible you will face Superbon again เขาก็บอกว่า of course not in Thailand ผมฟังแล้วผมว่าเฮ้ย ไม่ได้ตกใจที่เขาบอกว่า of course นะครับผมถามไปว่า เป็นไปได้แค่ไหนที่จะเจอกับซุปเปอร์บอนอีกครั้งเขาบอกว่าแน่นอนแต่ not in Thailand นั่นก็คือไม่ใช่ที่ประเทศไทย พอผมฟังเสร็จใช่ไหมผมก็มาคุยกับพี่แอดมินเพจ ONE ลุมพินี FC ครับมานั่งวิเคราะห์กันครับว่าถ้าไม่ใช่ที่ไทยจะเป็นที่ไหนรวมถึงได้ไปคุยกับทางนิกแอดกินส์ด้วยนะครับผู้สื่อข่าวเป็น global ของทาง ONE นะครับแล้วก็ ฟังกันคุยกันครับแล้วก็ ตกผลึกมาว่า มันจะมีกาตาร์ที่หนึ่งใช่ไหมครับ ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีญี่ปุ่นในเดือนมีนาคม แน่นอนล่ะกาตาร์ไม่ใช่เพราะว่าซุปเปอร์บอนจะมีคิวไปท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกเฟเธอร์เวทกับตะวันฉายใน วันศุกร์ที่ 24 มกราคมที่ Impact Arena ฉะนั้นแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์ซุปเปอร์บอน ไม่ทันแน่นอน ฉะนั้นแล้วก็ต้องเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้คุยกับพี่ๆเขาไว้นะครับ และทางล่าสุด นิกแอตกินส์ก็ได้โพสต์บทสัมภาษณ์ ที่เขาไปถามทางมารัตกริกอเรียนเนี่ยแหละครับ มารัตพูดยาวนะครับเดี๋ยวผมจะแกะทีละคำที่เขาพูดออกมาเลยนะครับ มารัตนะครับมารัตเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าชิงกิสเนี่ยไม่ได้อยู่ในรายการนี้แล้วนะครับดังนั้นมันเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือซุปเปอร์บอนครับ และไฟท์ที่เจอกับซุปเปอร์บอนนะครับตัวเขาไม่อยากเกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับเขาพูดเลยนะครับ ผมอยากสู้กับเขาที่อื่นครับผมคิดว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นการดีสำหรับตัวทางมารัตเองมากกว่า แล้วมารัตนะครับยังได้บอกอีกนะครับว่าเขาบอกว่าฟังนะถ้าคุณลองดูกฎต่างๆในไฟท์นั้นแล้วก็หมายถึงไฟท์ที่เขาเจอกับทางซุปเปอร์บอนล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยชนะด้วยกติกาคิกบ็อกซิ่งครับไม่ใช่มวยไทย ในการสู้ประเภทคิกบ็อกซิ่งเนี่ยคุณไม่สามารถชนะด้วยการเตะเพียงอย่างเดียวได้ แต่มันก็เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นไปแล้วนะครับก็คือเรื่องที่ตัวเขานั้นแพ้ต่อซุปเปอร์บอนไฟท์ก่อนนะครับตอนนี้ผมมองไปที่อนาคตเท่านั้น ผมขออวยพรให้เขาโชคดีครับและแน่นอนว่าผมจะกลับมาล่าเข็มขัดให้ได้ มารัตบอกต่อนะครับว่ามันคงจะเป็นเรื่องดีครับถ้าได้ชกที่ประเทศญี่ปุ่นมันจะเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับตัวเขาครับขอแค่ไม่ใช่ที่ประเทศไทยก็พอผมอยากขึ้นสู้ในญี่ปุ่นที่นั่นมีแฟนๆของผมมากมายครับผมหวังว่าบอสชาตรีจะจัดให้ผมได้สู้ที่นั่น เราทุกคนต่างก็พร้อมครับสำหรับการล่าเข็มขัดอยู่เสมอ แน่นอนว่านั่นคือเรื่องสำคัญผมต้องการเข็มขัดแชมป์มาครองนั่นคือเป้าหมายของผมมันคือสิ่งที่อยู่ในความคิดของผมนั่นคือสิ่งที่มารัตกริกอเรียนได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งซุปเปอร์บอนบีคิวจะเจอกับตะวันฉายในมกราใช่ไหมครับก็ คงต้องหวังว่าตัวซุปเปอร์บอนเองอ่ะจะไม่บาดเจ็บหนักในไฟท์ที่จะเจอกับตะวันฉายนะครับคือถ้าเกิดเจ็บหนักขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าภายในระยะเวลา 2 เดือนเนี่ย ไม่น่าจะกลับมาขึ้นชกทันครับ คอยดูกันครับว่า คู่นี้เนี่ยจะได้เจอกันภาคที่ 4 หรือเปล่านะครับ เข็มขัดแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งตอนนี้ก็เป็นของซุปเปอร์บอนอยู่นะครับ ทางมารัตเองก็อยากจะขึ้นไปชิงแชมป์ รอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรรับรองว่าถ้าคู่นี้ได้เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นโอ้โห จะมีทั้งทาเครุกับทางรถถังนะครับที่จะเป็น super fight ในวันดังกล่าวไหนถ้าคู่นี้เกิดขึ้นอีกมารัตได้ชิงแชมป์โลกกับซุปเปอร์บอนโอ้โหวันนั้นที่ญี่ปุ่นผมบอกเลยว่า เวทีแตกครับฮอแตกแน่นอนที่ไซตามะก็สุดท้ายแล้ว ดูกันว่าจะเกิดขึ้นไหมวันนี้ผม Hossalonso ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าจะเอาเรื่องราวข่าวสารใน วงการมวย ONE Championship มาฝากกันเช่นเคยนะครับก็รบกวนกดไลค์และกด Subscribe ติดตามผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ